สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ ผมคนผมคนยอดครับเราอยู่กับตัว เจล General Right นะครับ เราใช้ในการวิเคราะห์กราฟทองคำกันครับ วันนี้เราเริ่มต้นที่ตัว Time Frame Day นะครับ เห็นว่าในส่วนของตัว Trend Box เนี่ยมีสัญญาณตั้งแต่ Time Frame ย่อยจนถึง Day นะครับ เป็นสัญญาณ Buy หมดนะครับ แล้วก็ Sto Volume นะครับ อยู่ทางฝั่ง Buy นะครับ แต่ว่าจะวิ่งออกด้านข้างระดับเป็น Sideway นะครับ ราคาเอ่อ rebound ขึ้นมาอยู่ที่ สามสามเจ็ดศูนย์ นะครับ หลังจากที่เมื่อวันจันทร์นะครับ ราคาลงไปทดสอบแนวรับที่ สามสองเก้าสอง นะครับหลังจากราคาขึ้นมานะครับ เมื่อวานมีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ นะครับ และออกมานะครับต่ำกว่าที่คาดการไว้นะครับทำให้ส่งผลกระทบกับนักลงทุนนะฮะที่มองว่าเฟดน่าจะมีการเร่งหรือว่าการเพิ่มการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับทำให้ทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ ก็คือมีราคาดีดขึ้นมาเมื่อคืนนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ในเรื่องของตัวสถานการณ์ทางการค้าและการเจรจากับทางจีนนะครับ ที่ออกมาค่อนข้างดีนะก็มีผลทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังไม่สามารถพุ่งขึ้นไปอยู่ในระดับ high เดิมได้นะครับมาดูในส่วนของ Time Frame เอช สี่ นะครับ Time Frame เอช สี่ เห็นว่าตัวแท่งเทียนนะครับกลับมายืนอยู่เหนือตัว Pivot แล้วก็ตัวกรอบกลางนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บริเวณ อาร์ สอง สามสามศูนย์ ถ้าเกิดสามารถ ยืนอยู่เหนือ สามสามเจ็ดศูนย์ ได้ มีโอกาสไปที่เป้าก็คือ สามสามแปดแปด แล้วก็ สามสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแนวต้านตรง อาร์ สอง เนี่ยต้านอยู่นะครับ มีโอกาสที่จะ rebound เอ่อมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมานะครับ อยู่ที่ สามสามห้าศูนย์ นะครับ ตอนนี้ในส่วนของตัว Sto แล้วก็ตัว volume ของตัว เอช สี่ Time Frame เอช สี่ นะครับ มีลักษณะที่เป็นแนวโน้มของหน้า buy ที่จะดันขึ้นต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาหาจังหวะเข้าใน Time Frame เอช หนึ่ง กันครับ Time Frame เอช หนึ่ง เนี่ย ตอนนี้ราคาเนี่ยอยู่ที่กรอบบนของตัว เอช หนึ่ง แล้วบริเวณ อาร์ สอง นะครับ มีจังหวะโอกาสที่จะย่อตัวลงมาแถวบริเวณ อาร์ หนึ่ง แล้วก็ Pivot นะครับ ซึ่งตอนนี้ Sto ด้าน Sto ของตัว Time Frame เอช หนึ่ง เนี่ยมีจังหวะที่จะมาบรรจบกับมีโอกาสที่จะโค้งตัดลงนะมีจังหวะย่อตัวนะเพราะฉะนั้นฝั่งขา buy เนี่ยเน้นรอย่อและ buy จะดีกว่า แต่ว่าเน้น buy จะสวยกว่านะครับ ก็มารอย่อแถวบริเวณ อาร์ หนึ่ง หรือว่าบริเวณ Pivot นะครับผม ตอนนี้เห็นว่าตัว Trend Box เนี่ย ใน Time Frame ย่อย เอ็ม ห้า มีสัญญาณ sell เข้ามา แต่ว่าโดยรวมแล้วยังเป็นสัญญาณ buy อยู่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สุดกรอบบน เอช หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจังหวะย่อสวยๆแล้วกัน แต่ว่าถ้าราคากลับไปอยู่เหนือ อาร์ สอง ได้ยังไงเป้าขึ้นก็ อาร์ สาม แล้วก็ อาร์ สี่ นะครับ ยังไงเดี๋ยววันนี้ตัวเลขมีการประกาศตัวเลข พี พี ไอ ตอนตลาดตอนตลาดเปิดนะครับ วันที่ สิบเอ็ด นะฮะ ตอน ตอนเอ่อ ทุ่มครึ่งนะทุ่มครึ่งนะฮะ ตอนตลาดเปิดนะครับ ตัวเลข พี พี ไอ ยังไงเดี๋ยวพบกันนะครับตอนตลาดเปิดวันนี้ยังไง ถ้าเกิดใครที่สนใจตัว Indicator ตัว จี แอล แบบนี้นะครับ ติดต่อไปที่ แอดบัญชีเอ่อ แอด จี เอ็น ครับนะครับ มีตัว แอด ตัว G ตัว N แล้วก็ ซี แอล ยู บี ครับนะครับใครจะแอดมาได้เลยนะครับ ตอนนี้มีจังหวะ rebound ลงมาน่าจะมารอ buy แถว อาร์ หนึ่ง ได้นะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ